ทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพเหล่านี้จนชินตา ภายในสถาบันการศึกษา ที่เขาเรียกกันว่า มหาลัย
เป็นสิทธิบุคคลเนาะ
เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าก็อายุยี่สิบยี่สิบกันแล้ว
ก็หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่ามันเท่นะ แต่สำหรับทำลายสุขภาพอะทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
ไม่ชอบค่ะ ไม่น่าดูดนะ ก็เหม็นนั่นแหละ แต่ว่าแบบไม่พูดอะไรนะเดินหนี
ใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจทำให้สถาบันนั้นเสื่อมเสียได้
ก็ ผมผมก็ไม่รู้นะบางทีมันก็เฉยๆอะตามสถานที่ต่างๆเนี่ย การการพวกตามสถานที่สำคัญอะพวกอะไรก็แล้วแต่อะ ใส่ชุดนักศึกษามีเนคไทหรือว่ามีเข็มขัดนักศึกษาที่โชว์แบบพวกตามมหาลัยอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่ดี
ก็น่าจะมีพื้นที่ของ บุคคลที่ดูดบุหรี่อะครับไว้จัดสถานที่ให้เขา
มหาลัยก็ควรจัดที่อะไรอย่างเงี้ยให้เขาสูบเป็นที่ไป
ควรบอกเขาว่าให้ไปสู่ที่เป็นสัดเป็นส่วนค่ะเขาก็เขาควรจะรู้ด้วยด้วยตนเอง
มันมีที่ให้คนที่ดูดแบบเป็นเฉพาะที่ไปเลยอะไรเงี้ย
อยากให้นักศึกษาเลิกเพราะมันก็ไม่ดีอ่ะ
ก็ช่วงเนี้ยผมเห็นเขารณรงค์กันนะไอ้พวกดูดบุหรี่นอกตามสาธารณะอย่างเงี้ยที่เขาปรับกันอะ น่าจะควรออกกฎหมายห้ามไปเลยดีกว่า
นี่หรือ สถาบันการศึกษา ที่ทุกคนใช้เป็นแหล่งในการเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมองไปทางไหน ก็เต็มไปด้วยควันมรณะ ควันที่โพยพุ่งออกมาสู่สาธารณชน ควันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพิษร้าย ที่สามารถทำลายผู้คนรอบข้าง ได้อย่างทันไม่ตั้งตัว มันคือ